เนี่ยครับกลางคืนนี่เละนะครับ นี่นนก่อนกรีดนะครับ แล้วก็มานะครับเข้านุ่นซอยครับนุ่นซอยที่ถ่ายทำเมื่อกี้นะครับที่เป็นสระน้ำ นี่ส่วนยางผมนะครับ ส่วนยางรถครับนี่ด้านนุ่นก่อนกรีดครับ เป็นนุ่นหลงแว่นครับ ที่ประมาณสามร้อยกว่าๆครับ ราคาห้าล้านกว่าบาทครับ ยังต่อรองกันได้ นะครับ นี่พื้นที่ครับนี่รถก็เข้าได้ไปถึงครับ นี่ครับไปออกนู้นนะครับกลางคืนนี่จะเห็นทะเลครับหรือมีเรือวิ่งครับ ที่ท่าศาลาครับ เหมาะสมไกลครับ ไม่ไกลครับอ่าส่วนน้ำกิตติภูมิครับ ส่วนนี้ครับ สนใจสอบถามได้จากเฟซ อ่าดำรงชวลิตครับ